สวัสดีครับพี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านครับผมจอมศึกสิ์นะครับผมโฆษก,กพรรคเพื่อไทยนะครับผมวันนี้จะขอมาถแถลงติดตามประเด็นเรื่องการยกย้ายข้าราชการนะครับผมก่อนหน้านี้ผมเคยได้มีถแถลงไปแล้วคาดการว่าก่อนจะจบรัฐบาลเนี่ยรัฐบาลนี้จะมีการยกย้ายสัก400คนนะครับตอนนี้ภายใต้รัฐบาลนายกอนุทินเนี่ยตัวเลขล่าสุดเนี่ย395คนแล้วนะครับแล้วตัวเลขนี้ ยังไม่เป็นที่สิ้นสุดด้วยนะครับคิวต่อไปน่าจะเป็นระดับหัวหน้าสํานักง,งานจังหวัดนะครับผมขออนุญ,ญาตแชร์ตัวเลขคร่าวๆสัดส่วนที่น่าตกใจนะครับเรามีผู้ว่าทั้งหมด76จังหวัดนะครับตอนนี้50คนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับกรมในกระทรวงมหาดไทยได้มี6กรม5กรมโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับประหลัดจังหวัดทั้งหมด76จังหวัดเนี่ย40คนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับผมในอำเภอเนี่ยทั้งหมด787อำเภอเนี่ย 200คนโดนโยกย้ายไปแล้วนะครับซึ่งเป็นจํานวนที่น่าตกใจมากนะครับเป็นสัดส่วนที่ข้าราชการในกระทรวงบอกว,ว่าไม่เคยเห็นมาก่อนในะระยะสั้นๆแค่นี้นะครับผมนอกจากตัวเลขที่น่าตกใจแล้วเนี่ยสิ่งที่น่ากังวลกว่านั้นก็คือความใกล้ชิดกับเครือข่ายของบางจังหวัดนะครับตลอด2ปีที่นายกอนุทินตั้งแต่สมัยเป็นมองทหนึ่งมาด้วยนะครับอธิบดีกรมการปกครองเนี่ยเป็นอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ทั้งสองคนนะครับกรมการปกครองมีความสาคัญยังไง กรมการปกครองเนี่ยมีความสําคัญต่อการเลือกตั้งเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าสามารถควบคุมกลไกลในพื้นที่ได้หมดนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน2 9 0 0 0 0คนนะครับอาสา,าสมัครรักษาดินแดนอีก2 7 0 0 0คนรวมๆแล้วกว่า3 0 0 0 0 0กว่าคนนะครับทั้งสองคนเป็นเคยเป็นอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์มาทั้งนั้นอธิบดีกรมที่ดินนะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสําคัญมากกับคดีเขากระดงนะครับเป็นลูกชายของอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์ทีนี้ถ้ามาดูในระดับในอำเภอนะครับซึ่งมีความสําคัญมากในระดับการเลือกตั้งท้องถิ จะเห็นว่าตัวเลขการโยกย้ายเนี่ยมีความคล้ายคลึงมีแนวทางใกล้เคียงกับการที่มีข่าวบ้านใหญ่ย้ายเข้าพักภูมิใจไทยเป็นอย่างมากนะครับเช่นนะครับชนบุรีนะครับผมมี11อําเภอย้ายไปแล้ว6นะครับผมสุพรรณบุรีมี10อําเภอย้ายไปแล้ว4นะครับโคราชเนี่ยเขต6เฉพาะเขต6เขตเดียวน่ย้ายไปแล้ว2อําเภอนครปฐมนะครับเขต4และเขต6ก็มีการโยกย้ายในอาเภออีกจริงๆรรายการพวกนี้ ในรายละเอียดเนี่ยสามารถไล่ไปได้เรียกได้ว่าเปรียบเทียบสัดส,ส่วนกับการเลือกตั้งเนี่ยเห็นได้ชัดเจนนะครับผมว่ามีความเกี่ยวโยงกันการยกย้ายในรูปแบบนี้นะครับผมทั้งจํานวนแล้วก็ทั้งที่มาที่ไปเนี่ยแล้วก็แนวทางที่มันบังเอิญจะคล้ายคลึงกับการที่บ้านใหญ่ย้ายเข้าเนี่ยไม่ใช่การโยกย้ายตามฤดูกาลแน่นอนนะครับผมแต่ว่าผมก็ขอตั้งสังเกตว่าคุณอนุทินก็ยังโชคดีแล้วก็อาจจะจริงอย่างที่คุณอนุทินเคยพูดไว้ในรายการคุณสรยุทธ์ว่า ท่านมีฝ่ายขำอยู่นะครับเพระาะเมื่อวานเนี่ยระดับแกนนําของพรรคประชาชนอย่างคุณธนาทรยังออกมาพูดแก้ตัวให้เรียบร้อยแล้วเลยว่าการโยกย้ายข้าราชการแบบเนี้ยมันไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะครับผมการใช้กลไกข้าราชการสนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยมันเป็นไป,นปนไม่ได้นะครับทีนี้พรรคเพื่อไทยผมเองเนี่ยก็ขอตั้งข้อสังเกตว่าไม่แน่ใจว่าการที่คุณธนาธรพูดแบบเนี้ย เป็นเพราะไม่รู้เรื่องการบริหารราชการแผ่นดินเพราะว่าไร้ประสบการณ์นะครับทั้งที่ตัวแทนของพรรคประชาชนเองเนี่ยก็มีการเรียกร้องให้ปฏิรูประบบราชการมาตลอดนะครับมีการพูดถึงรัฐพันธุลึกต่างๆมาตลอดก็เลยไม่แน่ใจว่าไร้ประสบการณ์หรือว่าอะไรกันแน่นะครับอันนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ยอมรับแล้วนะครับว่าถูกหลอกในสัญญา MOA นะครับเพราะฉะนั้นมาบอกไม่ได้นะครับว่านี่เป็นการโทษเหยื่อหรืออะไรนะครับผมเกิดขึ้นหลังจากที่ถูกหักหลังไปแล้ว รหรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยขอตั้งข้อสังเกตว่ายังมีสินน้ําใจอะไรติดค้างกันอยู่หรือเปล่าระหว่างพักคภูมิใจไทยกับพักคประชาชนนะครับไปตกลงกันไว้อะไรกันไว้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมเพราะดูท่าทางเนี่ยไม่อยากจะทําหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาลเท่าไหร่นะครับ ในฐนานะพรคเพื่อไทยเนี่ยต่อให้ยุบสภาไปแล้วก็ตามเนี่ยเราก็จะยังทําการตรวจสอบการทํางานของรัฐบาลรักษาการอย่างต่อเนื่องใกล้ชิดนะครับผมเพราะว่าเราถือว่ามันเป็นผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในระยะยาวนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะครับผมช่วยกันจับตาดูด้วยว่าการโยกย้ายข้าราชการระดับสูงเหล่านี้ซึ่งกําลังจะเกิดึ้นเรื่อยๆนะครับในรัรฐบาลรักษาการเนี่ยเป็นการทําเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนหรือเปล่าหรือแค่เป็นการทําเพื่อผลประโยชน์ของพรรคการเมืองพักในพักหนึ่ง เพื่อเตรียมการเลือกตั้งสำหรับการเลือกที่จะมาถึงในเร็วนี้ครับผมขอบคุณมากครับผม